สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน อ้าว
เราสิบ่เข้ามาบ่เนาะ
สวัสดีปะลุง
โทรบ่ดูค่ะว่า โทรให้นี่บ่ดู
สิไปเอาน้องเพิ่นเด้อ
โทรศัพท์พอเด้อ วินหาโทรศัพท์แม่มาให้
เขาเขามาหยังก็มาหา
เขาบ่ให้มันเข้ามาเฮ็ดกินในเฮือนในเตียงนี่นะเฮ็ดกิน
อืม
เที่ยงนี่นะ
ผลบ่ได้ห้ามข่าวบ่เจ้า
อืมบ่แล้วมันจะได้ห้ามจ้างว่าอันนี้
อืม
หากบ่ได้ห้าม
เต็มถุงอยู่บ่หักบ่ได้ห้าม
ฝนมัน เข่าข่อยมันแข็งแกร่งกระดอฝนบ่ห้าม
เฮ็ด เฮ็ดกินหยังซาวาน่ะ
สบายดีพี่น้องห่อข้าวต้มข้าวไหม
ไผได้มาแต่ไส
เข่าข่อยมันแข็งแกร่งแล้วพ้นแล้วบ่ห้าม
เจริ้วเอาข้าวใหม่ให้กันเลยห่อ
เอ้าเล่าประเทศที่ได้
เรายืมเขากินก่อน
เข่าอีนางโน่มันนั่น
อืม อันนี้แม่แม่คุโนะก็เข้ามา
สบายดีพี่น้อง
มาร่วม
มาเรียกเล็กน้อยนะวัดนี่
เพิ่นเป็นหัวหน้าเด้
ว่าไหน
หมอน้อยๆน่ะ นอนหลับบ่เดี๋ยวนี้
อืม
มันบ่ได้ขี้หายติ
บ่บ่ได้สิหายมีแต่
อันหยังก็ชื่อนั่นได้ก็
มาตริน
มา มาติน
อืม
ชื่อมาติน คือคนใต้เนาะ
ข่อยเอาเศษบ่อันค้างใส่อันนั้นแล้วมีแต่ขี้ฝุ่นมันกระดาษทิชชู่เช็ด
เพิ่นออกจาก กรรมมาได้มาอยู่ห้ามื้อล่ะ
สิบเอ็ดมื้อนี้แล้วมันว่า
ออกมานี่ได้
ออกมานี่จักแล้วคันออกมาบ่ได้ไล่
ผูกแขนนี่นะ ออกแต่ไพ่แต่กรรมนี่สี่มื้อ
เว้ามื้อ อ๋อ
แต่บักหำน้อยมาคลอดมานี่ก็สิบเอ็ดวัน สิบเอ็ดวันน่ะซ้ำคนเป็นเดือนพี่น้องเอ้ยเด็กน่ะมันบ่ได้น้อยแล้วบักใหญ่
มันบ่ได้หาย
เดี๋ยวสิ สิอันพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง
มันก็บ่ได้ขี้หายเนาะ
อืมมีแต่มันเป็นหวัดแล้วมันหงุดหงิด
มันเด็กน้อยเป็นหวัดมันอันนี้
อืม
มันกินนมเจ้าบ่
บ่กินนมกล่อง
อืม
มันบ่กินนมคอยงัดเขามันก็โคบแต่นี่
คือบ่บีบใส่น่ะเต้าแบบเขาเจ้าเฮ็ดน่ะ
ปั๊มมึงแล้วมันบ่มีน้ำ
อืม
ปั๊มก็บ่ออก
ให้ไอรินกินบัดนี้
<laughs>
มันดูดอยู่บ่ไอรินน่ะ
ไอรินน่ะกินหั่นแหละไอรินนมแม่
โอ้บ่แล้วเดี๋ยวนี้ได้
บ่แล้วมันก็ได้สิไปกินมันใหญ่เลย
ยันว่า เขาเฮ็ดกินหยัง สู่นาย
ชื่อพากันซัง
มีคนลงแล้ว
โอ้ยคนหลายเลยลงแล้วคนมาหอดแล้วเด้นะทางเมืองมาหอด
อืม
ผู้ใดไปซุ่มก็ไปแล้วบ่
แล้วเด้ มาแต่เชียงกลาง มันมาหอดแล้วเด้ว่าเขาขึ้นมา ไปหาดูบ่เห็น
อยู่ไสเนม
เขาเขาแช่น้ำบ่มาเบิ่งบ่
นิ่ม แม่มึงเด้
ห่อข้าวต้มข้าวไหม้พี่น้อง
กูบอกนะแม่มึงเด้
ข้าวใหม่หอมหอม
ได้อยู่จักโคมนี่
ว่าสิเอาจักสิบกว่าโคม
ห่อโลดห่อเพื่อนเจ้สายแหน่ได้ยินข่าวจำก็โทรมาเด้อนี่
อืม
ห่อมันหมดกล้วยฮะ
อ้าวไปทางใดอีกเลย
ซื้อมากล้วย
สิต้มตัดกินบ่
แล้วคันไม่มีกับข้าวก็อยากต้มตัดมันแล้วมันหันจะสิไปซื้ออยู่ไส
โอ้ยาเขาก็บ่ เขาก็บ่ดิ้นรนให้ดอกมันบ่ได้ท้องล่ะ
อ้าวไปใส่อีกเลย ให้แม่มึงเข้ามาเห็ด
คลอดล่ะ
คลอดออกแล้วเขาบ่ให้กินดอกบ่
กินนี่ในอันนี้ของมัน
อืม แล้วแต่โลดเขาคลอด
ชุมรวมในบ้านนี่เข้าใจเยอะ มึงพาแม่มึงเข้ามาบ้านแน่ มีเวียกเขามาเห็ดกินมึงใหญ่มึงสิมามื้อนี้
ห้าหกโมงยังเลี้ยงงัวอยู่ กินหยังอันนั้นน่ะ
เอ
มาม่า
อสักขยะ
ฟังข่าวอีก
ยันว่าบ่ยาก
โอ้ย น้องภูวิน ดูขนาดพี่น้องเลย เกี่ยวหญ้า เลี้ยงงัว แพงแฮงบ่น้องชายน่ะ ฮะ แพงแฮง
นะขอบคุณเด้อ
ในไส
ขอบคุณเด้อนะ ขอบคุณดอกไม้เด้อนะ
โอ้ย
ขอบคุณดอกไม้เด้อ
เนี่ยพี่น้อง เป็นตาแพงแท้ๆหน้าไปลอยอยู่ บักใหญ่หนึ่งเนาะ คือแม่พี่น้องเอ้ย มาติน มาตินน้อย เอ้ยตา ตีสิ้น ไม่ลุงกินนะติ
มันเผ็ด
หืม มันเผ็ด โอ้ย
น้ำเพิ่น
เลยนำแล้วมื้อนี้ เขาสิมากู้ซอย เขาอ้ายสิมา ว่าสิมื้ออื่นพุ่นแหล้วว่าบอกเขา
อืมสึขึ้นให้มันตากแดดอีแน่
เจอตั้งแต่วานนี่ครับมื้อเช้านี่ มาหาเป่งน้ำออกอีกปะตัวน้ำน่ะ
สำสีดำหน้าใหม่วะ
อืม
พูดพูดหากเจ้าว่าพ้นนครที่สามผู้ใด
จังว่าแล้วมื้อนี้คือคือก่อโตใหม่ล่ะ
แห้งเบิ่งสิไทย
น้องน่ะบ่ได้สอเด้สอแต่เอื้อยนี่ เนาะ อันนี้ขยิกขยิก
เบิ่งนี่เสื้อน้ำก่อนจังกิน
น้องน่ะบ่แม่นสิไห้สิฮ้อง หน้ามันโอ้ย เป็นตาแพงแท้ๆ โอ้ยมันงามกว่าไอรินอีก เอ้า ก็งอกลุงเลย มาแต่บ้านพี่น้อง เขาเมื่อซุ่มเนาะ แล้วไปแวะ น้องมาร์ติน ไปแวะสาวาพี่น้อง คราวหนึ่งก็ลงไปกองประชุม ประชุมมัน มันประเมินคนยากจนพี่น้อง แล้ว ขึ้นแผนที่ซอยเรือคนยากไร้พี่น้อง ขึ้นมาแต่เมือง สิมาแล้วก็ลงมา สิลงมามัดข้าวซอย ซอยพอเบาไก่เนาะ หรือซอยป้าดำนี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็ไปซอยเฮามือมือวานมือซืน โอ้เขาเพิ่นก็ตายเบิด ไปลูก น้องมาร์ติน ห้องก็สิบเอ็ดวันพี่น้องบักใหญ่หนึ่งคนนะ ตาหักก็ดอ มัดเขาหนีฝนพี่น้องมื้อนี้น่ะ ก่อตู้มาอีกแล้ว พายุพายุเข้าลาว ย่างลงมาแต่เถียงพี่น้องพุ่นเด้ เข้าหน้าให้ใหญ่เขาเจ้าน่ะป้าตาก หญ้าอยู่แถวเลิกหัว ทั้งมัดทั้งขนเนาะพี่น้องมื้อนี้ บ่แล้วก็มื้ออื่นซ้ำเอา มันแห้งแล้ว โอ้ยมัน มันบ่ได้เปียกอันนี้นะ ใช้ลุงวันนะ โอ้ยห้องก็มาแต่ซุ่ม
เนี่ยเพิ่นเพิ่นมาแต่บ้าน
ฮะ
เขาไม่โง่เขาห้อง
เข้าไปยังนะ โอ้ยแจกก็สิไปเบิดมื้อแต่บ่ ไปโม่แล้วแล้วก็มาแล้ว ได้จักร้อยแล้วนี่ มาได้จักร้อยละ
ลองขึ้นรถ
อื้อหือ ปลาบ่ได้ลงบ่
ลง มีความอยากเจ้านั้น
เอ้า
สบายดีเนาะ เนี่ย
อิ่มร้อยใส่กับเบียร์ มันจังมีแฮง
ใส่กระเบียอีก
เออมันบ่มีเมื่อย
มาอีกแล้วนี่
หึ
มาอีกแล้ว
โอ้ยมาข่อยบ่เห็นย้านไว้ได้หันโลด
งานรถ
เบาสินเราสิปั่นเลยนะฮะ
เออ
เราโทรบอกรถล่ะ
ของเพิ่นนะ
อืม
เพิ่นตัด
เธอสิเปลี่ยนคันรถเด้
รถไถบัดนะ
สิเอารถพอบ้านกลมบาดนี้ โทรหาเขาบ่ติดบ่หรือว่าเขาไปหาหน่อไม้
เอาก็เดี๋ยวเรา เราไปออกงานหมดมัน
ลุงกลมลงไปซุ่ม รวมหมดนี่สิกาว่าจักร้อย
มันบริโภคมัดใหญ่เด้
อืม
มันบ่แห้งมันบริโภคใหญ่เท่าใด
หมดหลายเติบอยู่ดอก เรียน
โอ้ยซุมมันช่วยเหลือคนยากจน
เอาอีกแล้ว
คันคันสิไปจด เขาสิมาซอยเรือเป็นแบ้เป็นหยังอีกแหละ หรือสิเป็นโอ้ เออมันก็แห้งอยู่ดอกตั้งขึ้นนั่น ข้าวเจ้าบ่ทันได้อิ่มอันนี้น่ะ ยังเขียวอยู่
แล้วทีนี้
อันนี้มันข้าวอีเตี้ยลายได้นี่เนาะ
จักเขายัง เขาเอาน้ำเขาในเด้อนี่นะ
มวยอีเตี้ยแดงนี่
บ่แม่นไทยจีแดงนะ
อืม
เอามาน้ำยายกองเด้ออันนี้นะ
อืม ลงมัดเข่ากันพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะสบายดี